หลังจากกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลนะคะ เมื่อสมาชิกของวงดนตรีอย่างจิมแอนด์สวีนได้โพสต์วิพากษ์วิจารณ์ผลงานคู่จิ้นชื่อดังอย่างบิวกิ้นและก็พีพีด้วยข้อความที่พาดพิงถึงเพศสภาพ และผลงานทางดนตรีทำให้แฟนคลับของทั้งสองคนรวมถึงชาวเน็ตนะคะ เกิดความไม่พอใจ ล่าสุดนะคะ หนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังได้รายงานถึงประเด็นนี้ผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่แบบชนิดที่ว่าแสบถึงทรวงกันเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าวงชื่ออะไรนะ อ่านว่าอะไรไม่เป็นไร อ่านชื่อผิดไม่เป็นไร ไม่รู้จักรู้จักแต่พีพีบิวกิ้น เราเป็นคนไทยเห็นใครไปอยู่จุดที่ดีมันต้องช่วยกันสนับสนุน ไม่ใช่มัวแต่คิดว่ากูทำดีแล้วทำไมถึงไม่ได้ไป คุณยังดีไม่พอไงอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ไม่ได้พูดในฐานะที่พีพีบิวกิ้นเป็นลูกนะ แต่พูดในฐานะเป็นมนุษย์เหมือนกัน ว่าเขามีความเจ็บปวด อย่างผมพูดไปคุณอาจจะเจ็บปวดเหมือนกันก็ได้